สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาชมเกมการแข่งขัน BCL Special Season กันต่อนะฮะเป็นซีซั่นเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะไปแข่งทัวร์นาเมนต์ใหญ่ GSB E Cup นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่ 33 ครับจะเป็นการพบกันระหว่างคุณเชนตัวเล็กพบกับน้องธันวานะฮะคุณเชนใช้โมเดลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับส่วนน้องธันวาใช้โมเดลของ BG ปทุมครับ
สวัสดีครับ ผมเซนนะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมธันวา ณัฐเวชนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ผมให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาดู line up นักเตะกันก่อนนะครับฝั่งคุณเชนมากับแผน 4-2-1-3 นะครับเป็นนักเตะ carry ยกทีมนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับคู่เซนเตอร์แบ็กเวอร์จินฟันไดกับคาริดูโคเลเบลี่ครับแบ็กซ้ายจอร์ดี้อัลบ้าครับแบ็กขวาดานิเอลคาร์วาคาวครับมิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนนะครับเตียโก้คันทาร่ากับโทนี่โครสครับ มีโบโดฟาเนเดสนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับปีกซ้ายขวาจากลิเวอร์พูลครับด้านซ้ายไซโดมาเน่ครับด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ส่วนหน้าเป้าก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ค่าพลังทีม 3,900 กว่าๆนะครับส่วนฝั่งของน้องธันวานะครับมากับแผน 4-3-1-2 นะฮะก็เป็นนักเตะ carry ยกทีมเหมือนกันครับผู้รักษาประตูเป็นเจเรจิเดนมาครับคู่เซนแบ็กเป็นเวอร์จินฟันไดเหมือนกันแต่ว่ายืนคู่กับลาเฟลวาลานะครับแบ็กซ้ายเป็นชิเวลครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับมิดฟิลด์ตัวรับโรดี้ครับมิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนเฟงกี้เดยองกับซาอูครับตัวรุกจะเป็นฟิลิเป้โคตินโยครับส่วนคู่ซูน่าก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่ กับโรเบิร์ตเลวานด
As we welcome you to
อฟสกี้ครับ ค่าพลัง ทีมเนี่ยไล่เลี่ยกันเลยนะครับแล้วเป็นนักเตะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
carry ยกทีมครับ เอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่ง ของคุณเชนเป็นผู้เคลียร์ลูก
They've been talking about this one for a while and they have rolled up to it in fantastic numbers.
เล่นก่อนนะ ครับบุกจากซ้ายไปขวา นะครับก็อย่างที่บอกครับมากับชุดโมเดลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับชุดเสื้อสีน้ำเงินเข้มนะครับส่วน
You should have seen the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
น้อง ธันวานะครับก็ มากับชุดเสื้อสี ขาวครับ
It has been bumper to bumper.
เป็นโมเดลของ BG ปทุม
The traffic has been extraordinary,
นะฮะ ทำบอลออกข้าง ไปแล้วไปลูกทุ่มของนันทวาแล้ว
but the level. Jordi Alba is the guilty party there.
จ่ายมา ลูกนี้ก็เป็นจังหวะ ได้เปรียบนะครับ เลวานครับโดนทำฟาวนะครับเป็นจังหวะฟรีคิกของน้องธันวาครับ อาโนฮะเล่นสั้นๆซาอูคืนไปที่อาโนครับจะ
Saul.
speed ไปริมเส้นครับแล้ว fake shot เอาบ้าล้มไป1คนครับมาที่ซาอูมาตรงกลางครับคูตินโญ่ได้2ลูกนี้โอ้ชนคนเสาไม่เข้าครับท่านผู้ชมแหม มาโอ้ยิงน่ากลัวทีเดียวครับฟิลิปกูตินโญ่ แล้วไม่ได้เตะมุมด้วยครับ สุดท้ายเนี่ยออกฝั่งของน้องธันวานะฮะไม่ได้เตะมุมด้วยครับท่านผู้ชมแม่ทำเกมมาได้น่ากลัวทีเดียวครับเมื่อสักครู่นี้
Thiago.
คุณเชนได้ทำเกมลุกขึ้นมาบ้างครับโทนี่โครสยัดไปตรงกลางครับบูโน่
Toni Kroos. Questions were asked.
ฟาร์นันเด สไม่ได้อ้าวแล้วไปขโมยมาได้ครับวา
He's given the answers.
ลานพลาด
And he's shown him a clean pair of...
นะครับส้มหล่นครับเอ็มบัปเป้โอ้ยลงโทษเลย
Mbappe! Big moment!
โอ้โห
Massive goal!
ลาเววาลาน ครับ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
แย่งบอลได้แล้วพลิกครับรีบพลิกนะฮะโอ้โหรีบพลิก กลับจะ
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
หนุนบอลขึ้น หน้านะครับจังหวะแบบนี้เนี่ยโอ้โหโอกาสพลาดสูงนะครับ
He struck one
เซนเตอร์แบ็ก
and he looks hungry for more.
ดูครับแล้วบูโน่ ฟาร์นันเดสอยู่ตรง นั้นครับพลิกมาเจอ
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
พอดี โอ้ แย่งไปได้แล้วบอลไปเข้าทางคิเลียน เอ็มบัปเป้
Mbappe is the obvious danger man here, and yet he is afforded way too much freedom.
ครับโอ้โหโมโหเลย ครับดอนนารุม่า จังหวะ เกือบจะได้ประตูกลับกลายเป็นเสียประตูไปเลยครับ
I think he was gifted that goal. His reputation should have been warning enough for them.
นาทีที่ 8 เท่านั้นฮะ ประตูแรกเกิดขึ้นแล้วครับน้องธันวาโดนไปแล้ว1ลูก ครับ
Well, that has certainly made things interesting.
แล้ว จะเล่นเร็วครับโดนสไลด์ครับคาวาฮาวงัดยาวโอ้โหแม่นทีเดียว
Mbappe
ครับแต่ว่าลึกไปครับดอน
showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
นารุม่าต้องออกมาตัดไปก่อนครับเคลียร์ไปบอมไปก่อนฮะ มาเข้าทางแต่ว่าโอ้เล่นต่อไม่ได้ครับน้องธันวาเหมือนจะเสียศูนย์ไปหรือเปล่าครับโดนไป1ลูกครับแล้วเอ็มบัปเป้ไม่ทันครับวาลานเคลียร์อย่าพลาดอีก
Danger averted for now.
โอ้โห ต้องรักษา สกอร์ความห่างไว้เพียงแค่1ลูกก่อน
And it's Coutinho.
ครับงัดยาวมาครับเอ็มบัป
To thread it through. It's a decent ball.
เป้จะใช้ความเร็วก็ไม่ผ่านคาวาคาวครับ เอ้าแล้วจ่ายไม่ดีอุ้ยพลาดเลยฮะ
Mbappe! And the whistle's gone, presumably for offside.
ล้ำหน้าครับ แม่คิดเร็วไปหน่อยครับน้องธันวา คือก็ไปดักมาได้นะฮะแต่ว่าจะเน้นเอาชัวร์นะครับลืมไปว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งล้ำหน้าครับแหมพลาดโอกาสตีเสมอไปอย่างน่าเสียดายครับเมื่อสักครู่
Toni Kroos.
อย่าลืมนะครับทัวร์นาเมนต์ GSB E Cup นะครับใครที่ติดตามการ แข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของเรานะครับ
Mohamed Salah really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
ผม ถ้าเกิดยังไม่ทราบนะครับว่าติดตามได้ที่ไหนนะครับผมแปะลิงก์ของเพจไว้ใต้คลิปแล้วนะครับไปกดติดตามแล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหวนะครับผมการแข่งขันก็จะมีในเดือนหน้านะครับในต้นเดือนหน้านะครับเรามาสนุกกันมันๆได้เลยนะครับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครับลุ้นรางวัลมูลค่ารวมกว่า2ล้านบาทนะครับตอนนี้ได้
Saul. Philippe Coutinho. Big chance, corner.
ข่าวว่าผู้เข้าสมัครเนี่ยครบแล้วนะครับ 1,000 กว่าคนนะฮะท่านผู้ชมแต่ก็ติดตามหน้าเพจไว้ครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ครับลูกเตะมุมได้โขกครับซาอูแต่ว่าเหมือนไปแฉลบผู้เล่นของคุณเชนนะ
The chances keep on coming.
ครับออกหลัง
They're awarded another corner.
ไปได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่2ของอาโนครับโยนเข้าไปได้ในมาเน่มงเคลียร์มาเข้าทางบูโน่ ฟาร์นันเดสครับแล้วไหลคืนมาให้กับมาเน่ครับ
Mane absolutely focused then on the defensive side of this game.
speed ไปข้าง หน้า มีใครหรือเปล่า ไม่รู้ครับไม่ได้เปิด minimap ครับมาครับยัง
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
มีครับเอ็มบัปเป้ ไหล ไปด้านซ้าย สุดครับ ใช้ความเร็ว ของเอ็มบัปเป้ครับ
But instead, he
มีประกบมา 2-3 คนแล้วเปิดตัดเข้าไปก็เอ้าแล้วบอลฉลับ
It's anyone's ball.
เอ้าเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหเป็นเครดิตของ บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ มุมมันค่อนข้างแคบเดี๋ยวดูภาพช้าครับ โอ้โหเอ็มบัปเป้ยิงไปแล้วเหมือนทะลักครับดอนนารุม่า โอ้โหเคลียร์บอลไม่ได้ครับพยายามที่จะเซฟแต่ว่าบอลเหมือนจะ ลอดแขนหรือลอดวางขาเข้าไปนี่แหละครับยิงโอ้โห สองตุ๊ดๆครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่ใช่แค่ลอด ดอนนารุม่าคนเดียวครับมีถึง2คนครับเมื่อสักครู่นี้เห็นชัดๆ โอ้ลอด2ตูดแล้วก็ 2-0 แล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหมาไวครับน้องธันวาแต่ว่า เล่นต่อไม่ได้ครับเอ็มบัปเป้ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ โดนลูกสวนกลับมาอีก1ลูกนะฮะโดนไป2ลูกแล้วครับ ลูกแรกก็เป็นความผิดพลาดของวารานนะครับลูกนี้โอ้โหสุดวิสัยครับท่านผู้ชม ยิงมุมแคบได้ครับ เตียโก้ครับมาอีกแล้วครับ คุณเชนมาเน่ จัดไปโอ้ฉลับครับเอาละฮะเป็นจังหวะของน้องทวาบ้างครับจ่ายไปได้เล่นต่อหรือเปล่าครับคุณโยไม่ถึงครับแต่ว่าไหลไปแบบนั้นเอ็มบัปเป้ speed ไปครับเขาเก้าต้องคืนมาที่อลิซอนก่อนครับเพื่อความชัวร์ครับ เปลี่ยนไปด้านซ้ายบ้างครับ เตียโก้ มาเน่ครับจอร์ดี้อัลบ้ายัดไปตรงกลางครับบูโน่เฟร์นันเดสเบิ้ลต่อไปด้านซ้ายสุดครับมาเน่ทันด้วยครับไปดวลกับอาโนครับ มาเน่โยนเข้าไปด้านในเอ็มบัปเป้ได้โขกครับแต่ว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ กดไม่ลงนะฮะข้ามคานไปครับ ดูครับ มาเน่เอาชนะอาโนได้แล้วเปิดเข้ามา ได้มงนะฮะ ว่า โดนประกบอยู่นะครับโดนเบียดก็เลยมงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ BCL Special Season นี้นะครับก็ล้อตามกติกาแข่งขันของทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับ GSB E Cup นะครับค่าพลังทีมไม่เกิน 4,300 นะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยค่าพลังทีมไม่ถึง 4,000 นะฮะเนื่องจากว่า ยังไม่มี นักเตะที่เป็น featured player ค่าพลังสูงนะครับมาให้เล่นกันนะฮะช่วงนี้เอ็มบัปเป้พลิกโอ้ไม่ผ่านวารานครับ แก้ตัวได้ดีครับวารานแล้วเอ้าไม่ถึง เลวานเหมือนกันนะครับบอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณเชนแล้วยกยาวมาให้กับซาร่าครับ เสียหลักล้มไปครับไม่ได้เล่นต่อเข้าสู่ช่วง 5 นาทีของครึ่งแรกแล้วนะครับบูโน่ เฟร์นันเดสจะวางอ้าวแต่ก็ยังได้เล่นต่อครับเอ็มบัปเป้ไหลมาให้กับมาเน่พลิกแล้วยิงโอ้โห 3-0 ไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห มีโอกาสแล้ว เด็ดขาดทีเดียวครับคุณเชน ดูครับ ได้จบแล้วต้องคมครับแบบนี้ครับ จ่ายเข้ามายัดไปตรงกลางให้กับเอ็มบัปเป้พลิกไปด้านซ้ายนะฮะให้กับซาดิโอมาเน่ครับ นี่ครับแผนแบบนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับยัดไปตรงกลางแล้วพลิกไปด้านขวาหรือซ้ายหรือจะให้ หน้าเป้าเนี่ยพลิกแล้วยิงเองก็ได้นะครับดอนนารุม่า โดนส่งท้ายไปก่อนที่จะหมดครึ่งแรกครับ ลูกที่3ของ คุณเชนนะครับมาจากซาดิโอมาเน่ครับ แหมราศีจับทีเดียวนะครับใส่ชุดโมเดลของบุรีรัมย์
This is becoming a stroll.
แล้วไหลมาไม่ถึงเอ็มบัปเป้เหมือนกัน
Lewandowski
ครับทดเวลา 2 นาทีครับ
to come up with a better ball.
โอ้โห น้องธันวาโดนลูกแรกไป
Ah, that just required a bit more oomph to reach its target.
เนี่ย เสียศูนย์ไปเลยนะครับแต่ก็ยังมีให้แก้ตัวอีก 45 นาทีในครึ่งหลังครับจังหวะนี้ไหลมาให้กับเลวานใช้ความเร็วของเลวานแบบนี้ก็เสียเปรียบครับ
He's through.
หมดเวลาการ แข่งขันในครึ่งแรกครับท่านผู้ชมเ
And we reach half-time. Well, there's plenty that can be said about the last 45 minutes, but one thing that cannot be said is that it's dull.
ป็นทางฝั่งของคุณ เชนนะครับมีโอกาสยิง ไป 5 ครั้งเข้า กรอบ 4 ครั้งเป็นประตู 3 ครั้งนะฮะ
One-sided, yes, but
ถือว่าได้เปรียบสุดๆนะครับ
for excitement.
ค่าทีมสปิริตเต็ม max
This looks well and truly sewn up already, Peter, but please
99 นะครับ ค่าพลังทีม 3,980 นะครับถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่
feel free to forget what I've just said,
ไม่ ฟิตนะฮะ
but there's a spectacular turnaround.
นี่ยังไม่มีนักเตะ feature กัน เลยนะครับทั้ง
It has been an astonishing game, peppered with goals.
2 ฝั่งนะครับ
You cannot help feeling that the second half will supply more.
แผนของ คุณเชนเนี่ยน่าสนใจ นะฮะ ปีกทั้งสองข้างถึงแม้จะยืนปีกแต่ก็ลงมาต่ำไม่ได้สูงมากนะครับทำให้ ระยะห่างระหว่าง AMF กับปีกทั้งสองข้างเนี่ยไม่ได้ไกลกันมากนะครับสามารถทำชิ่งกันได้นะครับ
Here we go again then.
มารับชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนตัวสำรองด้วยนะฮะ BCL Special Season นี้นะครับไม่มีค่าสมัครนะครับแต่ ว่ามีเงิน
And that has put paid to that.
รางวัลนะครับแชมป์ก็ได้ไป 1,000 บาทเหมือนเดิมนะครับนี่ทั้ง 64 ทีมนะครับไม่มีค่าสมัครเลยนะครับพิเศษสุดๆนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะ
Mbappe
ครับเอ็มบัปเป้หลุดมาแล้วครับท่านผู้ชมเปิดมาด้านซ้ายอ้าวบอลทะลักครับเอ็มบัปเป้มาอีกทีนึง speed ไป
gets it back. Come loose. He's away.
พลิกเข้าซ้ายล้มตัวยิงมาลื่นไปครับจังหวะสุดท้าย
Has a hit. Standing save to keep that out.
แหม จะเอาอีก นะครับได้ไป
Well, the most exciting sight on a football pitch.
3 ลูกแล้วดูครับ จ่ายไปแล้วเข้าทางครับ
He had too much trickery for that defence.
ไปฉลับแล้วเข้าทางแต่ว่าลื่นครับจังหวะสุดท้ายแล้วโอ้โหถ้าไม่ติดมือดอนมาเนี่ยเป็นลูกที่
Brilliant.
4 ได้นะครับไม่ออกกรอบด้วยนะฮะ เป็นลูกเตะมุมครับบูโน่ ฟาร์นันเดสวางเข้าไปเอ็มบัป เป้ไม่ถึงครับ
And that's been levered clear.
แล้วคว่ำกันไป2คนมงเคลียร์มาครับมาเข้าทางเลวานฝากไว้ขืนหลังก่อนครับฟานไดไปเองเลยครับ
Van Dijk. Mbappe
speed ไปครับหนีมาเน่แล้วงัดยาวแบบนี้
displaying his defensive capabilities there. That's no striker's tackle.
เลวาน เอ้า กลายเป็นดีครับเล
I think it's great to see that kind of application and desire.
วานปาดเข้าไปเอ็มบัป เป้แตะแล้วยิงลูกนี้เอาแล้วครับได้มา1 ลูกครับน้องนันวาจากกิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ
Goes for goal! No mistake!
จังหวะสวนกลับบ้างนะฮะ ต้องชมฟานไดครับ
There was to be only one outcome.
จังหวะ งัดยาวๆมาให้กับ เลวานครับแล้วเลวานก็
Well, he always had the measure of the keeper there.
เอาชนะฟานไดฝั่งของคุณเชนได้ก่อน
Such confidence and composure.
ที่จะปาดมาให้กับเอ็มบัปเป้ต้องชมเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับจังหวะแตะครั้งแรกแล้วแตะแต่งมาด้านขวานิดนึงนะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับดูมุมนี้นะฮะ แตะแล้วหักมาด้านขวานิดนึงนะครับจะทำให้มีมุมยิงหนีมืออลิซอนได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหถือว่า เทคนิคก็พอมีนะครับน้องธันวาแต่อาจจะเสียลูกแรกไว้ไปหน่อยครับ แต่ยังพอมีเวลาครับ ได้มา 1ลูกนะครับยังเหลืออีก2ลูกครับ
So is this the start of a comeback?
ก่อนอื่นต้องตีเสมอไว้ก่อนนะครับบอลแข่งนัดเดียวจบนะฮะถ้าเสมอก็จะต้อง
Salah.
มีผู้ชนะนะครับ
Bruno Fernandes unable to make it happen for all his good intentions.
ต่อเวลาแล้ว ก็ดวลลูกจุดโทษไป เลยนะครับ ฟานไดครับแย่งกลับคืนมาได้ครับฟานไดฝั่งของคุณเชนนะครับเมื่อสักครู่นี้พลาดให้ กับเลวานไป
Jordi Alba.
เตียโก้คันทาร่าครับมาเน่ไปตรงกลางครับบูโน่
Mane.
เฟอร์นันเดส
Bruno Fernandes.
ยัดมาด้านขวาครับ ไม่ผ่านชิเวลครับแล้วไหลมาให้กับโรดี้เล่นสั้นๆครับเล่นกัน
Chilwell does well there, alert. Mbappe. And the counter is on.
ไวๆครับต่อกันไวๆทำชิ่งไปมาไหลยก
There's a long ball.
ยาวมาให้กับเลวานพลิกแล้วงัดเข้าไปด้านในไม่ถึงคูตินโญ่ครับ โอ้โหไปฉลับแล้วไปเข้ามือของอลิซอน โอ้โหออกบอลแม่นทีเดียวครับอลิซอน คาวาคา วยัดมาให้กับซาร่าครับเล่นเบิ้ลจังหวะเดียวแต่ว่าตัดหลังบูโน่
And it's played forward.
เฟอร์นันเดสไปแต่ยังมีเตียโก้ครับคือมาที่บูโน่ครับแล้วโอ้โหมีกาวาคาว
Bruno Fernandes.
เติมขึ้นมาครับเอ็มบัปเป้พลิกครับเอาชนะฟันได้ได้แล้วปัดเข้าไปด้านใน
It's come through. Mane.
มาออกหลังไปครับมาเน่ไม่ทันนะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่
It's a goal kick.
ชิงจังหวะกันสุดๆนะครับ
Chilwell.
ใครได้เปรียบเชิงใครดีกว่านะฮะใครได้เปรียบในช่วงต้นเกมก็ เล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วได้ทำเกมลุกต่ออีกแล้วครับคุณเชน
And it's Mane.
ซาร่าโอ้ตัดหลัง ไปหน่อยครับต้องคืนมาตั้งหลักกันใหม่ครับเตียโก้
More than happy to take the muscular approach.
ให้กับมาเน่ครับบูโน่
Mane.
เฟอร์นันเดสอ้าวจ่ายตัดหลังบูโน่อีกแล้วครับ แม่นักเตะแมนยูกับนักเตะลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าขากันนะครับ <laughs> ซาอูครับ
Mbappe. Now it's Lewandowski. Now it's Saul. Saul tries lifting it over.
งัดมาไม่ผ่านคูลิบารี่ ฟันได้ครับบอมไป
Van Dijk tries to stroke it through.
ก่อน แล้วแม่นซะด้วยครับเอ็มบัปเป้ได้ เล่นต่อครับมาเน่คือมาที่เอ็มบัปเป้ครับ
Now it's Mane. Mbappe.
มีบูโน่แต่ว่า ไหลมาให้กับซาร่าครับ speed หนีฟานไดได้ซาร่าจะปั่นด้วยซ้ายครับแต่ว่าฟานไดเนี่ยรู้ทันนะฮะเนี่ยจังหวะที่น้องธันวา
Right through the middle. Mohamed Salah. Donnarumma catches it safely.
แย่งบอลได้เนี่ยพยายาม ที่จะหมุนตัวแล้วก็ ต่อบอลไปข้างหน้าไวนะ
Chilwell,
ครับทำให้บางครั้งเนี่ยมันพลาดจังหวะแบบนี้แหละครับเสียบอลไปก็ได้ง่ายนะฮะ
well positioned to make that interception. Rodri drives it forward.
เตียโก้ครับต้องพยายามมองซ้ายมองขวาแล้วก็ให้นักเตะอยู่ในความพร้อมก่อนนะฮะก่อนที่จะ
And it's Mane.
ส่งบอลขึ้นหน้านะฮะ
Van Dijk gets into the right position to intercept.
ไม่งั้นโดยเฉพาะเซนเตอร์แบ็กเนี่ยโอ้โหถ้าพลาดเนี่ยเป็นประตูได้เลยนะครับมาอีกแล้วครับบูโน่ เฟร์นันเดสไหลมาให้กับซาร่าไม่ผ่านฟานได้ครับ
Van Dijk gets it away. And it's been taken straight back.
บอลมา ถึงคาวาคาวครับแล้ว ฝากไว้ที่โทนี่โครสครับคือไปที่คาวาคาวครับยัดไป
And here's Mohamed Salah.
ให้กับซาร่าเชื่อมกับบูโน่
Bruno Fernandes.
เฟร์นันเดสจะพลิกมาด้านซ้ายให้กับมาเน่ครับไปติดอาโนอ้าวแล้วอาโนพลาดครับมาเน่ได้ยิงตรงนี้โอ้ยเต็มหน้าเดลิกเลยครับ
Mane! Oh, and they really should have been made to pay.
super block ครับ โอ้โห แม่วิถีบอลน่ากลัวทีเดียวครับถ้าไม่ติดหน้าของเดลิกอาจจะเข้าไปก็ได้นะครับอย่างไปลูกเตะมุมครับบูโน่โยนเข้าไปด้านในแล้วเอ็มบัปเป้ ทะลักไปครับ
It's out for a goal kick.
แหมเหมือนจะไม่ได้เตะมุมด้วยนะฮะเหลือเวลาไม่ถึง10นาทีแล้วนะครับน้องธันวายังตามอยู่2ลูกครับ เอาจ่ายไม่ดีอีกแล้วครับซาร่าไหลมาไม่ล้ำ
He gets past his man.
หน้าด้วยครับ
Well read, he sorted that out.
แต่ว่ามีโดดี้นะครับมา ดักไว้ได้ครับ
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision, because
แต่ไปให้กับเอ็มบัปเป้ครับพลิกได้แล้ว มี ฟาวนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะ
he had
ได้เปรียบครับซาอู
good options around him and he failed to get his head up.
speed หนีเอาบ้าได้ครับซาอู speed เข้าไปด้านในไป อีกแล้วปาดเข้าไปไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับ
He's left his man.
แม่ ออกบอลไปด้านขวาอีกแล้วนะครับคุณเชน ข่าว
Forward it goes.
ซาร่าฝากไว้ที่โทนี่โคสครับแล้วทำชิงแบบนี้ก็หลุด
He's got options out wide.
ครับท่านผู้ชมต้องทางออกมาช่วยครับฟานไดแล้วปาดเข้ามาต้องมีเดลิกซ้อนอยู่นะฮะ
Mohamed Salah. Philippe Coutinho.
เอาละครับจะสวนบ้างนะครับน้อง ธันวา
The ball needed to be better there.
ใจร้อนไปหน่อยครับคูลิบารี่ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับทดเวลา1นาทีครับ
That's a wasted chance. Jordi Alba. Thiago.
มานี่เป็นจังหวะของคุณเชนด้วยครับโอ้รอจังหวะพลิกครับบูโน่
Bruno Fernandes.
ฟาร์นันเดสไหลไปให้กับซาร่าไปติดเบนชิเวลครับทดเวลาครบแล้วนะครับบอลมาอยู่ที่กลางสนามก็
Van Dijk.
หมดเวลาการ
And that is it. The referee has seen enough.
แข่งขันครับเป็นทางฝั่งของคุณเชนนะ ครับเอาชนะน้องธันวาไปได้
Decent win by a very competent performance.
3-1 นะฮะ 3 ลูกแรกของ
Without doubt, they were the better side,
คุณเชนเนี่ยก็
and the result reflects as much.
ยิงได้ในครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะครับน้องธันวา
Your final thoughts, Jim?
มาตีไข่แตก ได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับผมก็เป็น
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in set piece.
ทางฝั่งของ คุณเชนนะครับผ่านเข้าไปเจอกับคุณปูนในรอบต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ